สวัสดีค่ะพบกันเช่นเดิมมาดามกรีนหรือเพจที่ดินสวยราคาถูก by แม่นก วันนี้นกพามาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากเห็นบ้านสวนนะคะเขาบอกว่าบ้านสวนจริงๆนะคะบ้านสวนทรงไทยที่หายากมากๆนะสมัยนี้นะคะและที่สำคัญบ้านหลังนี้พิกัดตรงนี้ไม่ไกลกรุงเทพเลยนะคะเดินทางเข้าออกสะดวกได้หลายเส้นทางมากๆไม่ว่าจะวิ่งจากองครักษ์เข้ามาก็ประมาณสัก12 กิโลนะคะจากองครักษ์เข้ามาหรือจากแยกสามสาวเข้ามาก็12 กิโลถ้ามาจากนครนายกนะคะลูกค้าขาบ้านหลังนี้เลยพื้นที่นะคะ2 ไร่ 1 งาน 11 ตารางวาเป็นบ้านทรงไทยขนาดหลังใหญ่ๆเลยนะคะเป็น2หลังที่เชื่อมต่อกันสามารถเดินข้ามกันได้สบายๆแล้วก็จะมีอีก1หลังเป็นหลังรับรองนะคะแล้วบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะคะมี8ห้องนอน8ห้องน้ำพร้อมข้างล่างพื้นที่ใช้สอยได้เยอะแยะเลยนะคะพิกัดตรงนี้ศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะรีบๆมานะคะเดี๋ยวนกจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะนกบอกไว้ก่อนนะคะว่าที่แปลงเนี้ยสามารถมาต่อยอดทำอะไรได้อีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะทำเป็นสำหรับว่าเรือนรับรองนะคะสำหรับว่าคนที่มีกรุ๊ปหรือมี คนที่จะมาจากต่างประเทศหรือ คนที่จะมาเที่ยวเมืองไทยสามารถตรงเนี้ยทำเป็นเรือนรับรองได้นะคะมีค่าเช่าต่อปีเยอะแยะมากมายเลยหรือว่าจะทำเป็นคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ในสวนแอนทรงไทยนะคะคาเฟ่ทรงไทยบ้านสวนก็ได้อีกนะคะเพราะว่านกขึ้นไปสำรวจแล้วแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เนี่ยสามารถดัดแปลงได้เยอะแยะเลยค่ะมาค่ะตามนกขึ้นไปค่ะ ก่อนเข้าไปดูตัวบ้านเดี๋ยวนกขออนุญาตพาดูทางเข้าก่อนนะคะนี่ค่ะบ้านติดถนนลาดยางนะคะ บ้านจะอยู่ตรงนี้นะคะในตรงพุ่มไม้นี่นะคะตอนนี้ต้นไม้มันก็จะงามนิดนึงนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะคะแต่ว่าร่มรื่นนะมันให้ความร่มรื่นนะคะทางนี้นะคะขวามือเนี่ยค่ะจะออกไปทางแยกสามสาวไปบ้านสร้างได้ไปเมืองนครนายกได้นะคะจากตรงนี้ไปถึงแยกสามสาว12 กิโล นี่ค่ะถ้าไปทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะออกองครักษ์นะคะออกองครักษ์ออกมสวเข้าถนนรังสิตนครนายกได้ก็ประมาณ12 กิโลนะคะไปค่ะเดี๋ยวไปดูภายในบ้านกันค่ะ
นี่เป็นประตูเข้าบ้านนะคะเขาก็ล้อมรั้วทำเป็นประตูเลื่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะด้านหน้าเนี่ยเขาทำเป็นสวนนะคะ ทำเป็นสวนแล้วก็เหมือน คือร่มเย็นอ่ะเหมือนเข้ามาอยู่ในสวนสัตว์หรือสวนป่าและด้านหลังอ่ะก็จะเป็นบ้านนะคะตอนนี้อยู่ด้านหน้าทางเข้านะคะนี่ค่ะ อันนี้น่าจะเลี้ยงพวกนกนะคะ แต่ว่าไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วตรงนี้จะเป็นโซน เลี้ยง นกยุงหรืออะไรสักอย่างนะคะนี่ค่ะโหต้นไม้ใหญ่สวยงามร่มเย็นมากนะคะ เนี่ยคนสำหรับชอบบรรยากาศแบบเนี้ยทางนี้ได้เลย ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซน ทางเข้าบ้านนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อหนึ่งบ่อที่นกบอกนะคะบ่อก็ประมาณ2งานเนาะ ก็จะมีบ้านหนึ่งหลังนะคะบ้านเรือนไทยอีกหนึ่งหลัง นี่ แล้วก็เป็นสวนนะต้นไม้ใหญ่เยอะแยะค่ะร่มรื่นแล้วนู่นก็เป็นทางประตูเข้าเป็นทางออกค่ะ นะคะ
ไปค่ะเสร็จจากตรงพื้นที่เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ภายในบนบ้านกันนะคะว่ามีอะไรมั่ง
ค่ะตอนนี้นกขึ้นมาอยู่บนชั้น2นะคะนี่ ชั้น2ของบ้านเรือนใหญ่นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าเรือนรุ้งตะวันนะคะ เรือนรุ้งตะวันนะคะก็จะมีเบียงล้อมบ้านนะคะจะเป็นบ้านทรงไทยนะคะ2หลังต่อกันนะคะแล้วก็จะมี ระเบียงกลางนะคะหรือเป็นห้องโถงอีกหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายใน เรือนรุ้งตะวันก่อนนะคะนี่ค่ะ ภายในเรือนรุ้งตะวันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลย1ห้องโถงนะคะ แล้วก็2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนอยู่ด้านหน้านะคะด้านหน้า เดี๋ยวให้ดูภายในห้องโถงก่อนว่ากว้างขวางแค่ไหนนะคะสวยมากลูกค้าคะ โหเขาตกแต่งแบบ เมื่อก่อนนี้เขาใช้เป็นเรือนรับรองนะคะของข้าราชการระดับสูงนะคะ เป็นเรือนรับรองเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ เราไปดูหนึ่งห้องนะคะ นี่ห้องนอนที่หนึ่งนะคะนี่ สวยค่ะ มีแอร์พร้อมนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอย่างใหญ่เลยห้องน้ำนี่เปิดเข้าได้ทั้งสองห้องนะคะทำประตูทะลุกันนะคะระหว่างห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองนะคะ อันนี้เราดูห้องนอนที่หนึ่งไปแล้วนะคะไปดูห้องนอนที่สองกันนะคะ ค่ะนี่ห้องนอนที่สองค่ะนะคะ จากห้องนอนที่หนึ่งตรงนี้นะคะแล้วก็มีประตูกั้นแล้วก็มาห้องนอนที่สองนะคะ นี่ก็มีแอร์ด้วยนะคะ ห้องนอนที่สอง นี่ห้องน้ำนะคะที่เมื่อกี้ทะลุหากันได้นะคะ แล้วก็ห้องนอนนี้พิเศษอีกนะคะจะมีอีกหนึ่งห้องพระนะคะแยกออกมา นี่ค่ะ เนื่องจากประตูมันติดอะไรไม่รู้นะมันเลื่อนไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้อีกหนึ่งห้องพักนะคะ ห้องพักก็จะมีประตูด้านหน้าได้นะคะหรือว่าจะเข้าทางห้องนอนนี้ก็ได้นะคะ ไปค่ะแล้วเราไปดู เรือนฝั่งนู้นกันนะคะ ตรงนี้ก็เข้าได้สองด้านนะคะจะเป็นด้านหน้าหรือด้านซ้ายที่เชื่อมต่อกับบ้านหลังนู้นนะคะ นี่ค่ะที่นกบอกเมื่อกี้นี่นะคะที่เข้าด้านนี้ก็ได้และนี่ก็เป็นประตูห้องพระสามารถเข้าข้างนอกไปก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า ห้องโถงแล้วกันนะคะเป็นระเบียงที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านสองหลังนะคะ ระหว่างบ้านลุงตะวันกับบ้านรับตะวันนะคะนี่บ้านรับตะวันนะคะ นี่ค่ะเขาก็ทำสวยมากโอ้โหเย็น นะคะ ที่ตรงนี้คือที่ชอบอย่างหนึ่งนะคะ อยู่ติดคลองไม่มีอะไรมากั้นแล้วก็อยู่ติดถนนไม่มีอะไรมากั้นนะคะ แต่พื้นที่เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะตรงนี้ก็เป็นห้องโถงนะคะสำหรับไว้เป็น สังสรรค์นะคะ meeting รวมกันหรือจัดปาร์ตี้ได้สบายๆเลยนะคะตรงนี้ มาดูบ้าน เรือนรับตะวันกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะจะขึ้นทางนี้ก็ได้นะคะ หรือจะขึ้นทางข้างหลังบ้านหลังนี้ก็ได้นะคะฝั่งนู้นนะคะ บ้านเรือนรับตะวันเนี่ย นี่เข้ามาก็จะเจอ หนึ่งห้องโถงก่อนเลยนะคะหรือเราจะทำเป็นห้องหนังสือหรือห้องสมุดก็ได้นะคะห้องนี้นะคะ นี่ นะคะ ห้องนี้ทำเป็นห้องสมุดได้เลยห้องหนังสือได้เลยนะคะแล้วก็สองห้องน้ำนี่ค่ะ ห้องน้ำเป็นแยกแบบห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง ประมาณนี้เลยนะคะ นะคะ แล้วเสร็จแล้ว จากห้องโถงห้องน้ำนี่ก็เข้ามาก็จะเจออีกหนึ่งห้องโถงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะหลังเนี้ยจะสองห้องโถงนะคะ สองห้องโถงแล้วก็ในห้องโถงก็จะมีห้องน้ำแยกเข้ามาอีกหนึ่งห้องนี่คือห้องนี้นะคะ แล้วก็ห้องนอน นี่ ห้องนอนหนึ่ง สองห้องโถงสามห้องนอนนะคะที่ห้องนอนที่หนึ่ง แล้วห้องโถงมาแล้วก็เป็น นี่ก็เป็นนะคะห้องโถงยาวเลยอันนี้ก็เป็นห้องนอนที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่สามนะคะ บ้านหลังนี้จะติดคลองนะคะบ้านรับตะวันนะคะ นี่ด้านหลังติดคลองอย่างนี้นะคะ อันนี้คือคลองนะคะแต่หญ้ามันขึ้นรกนะคะหน้าฝนนะคะ นี่ ห้องโถงกว้างมากๆเลยค่ะบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้เท่ากับ3ห้องนอน3ห้องน้ำ2ห้องโถงนะคะแล้วก็มีระเบียงด้วยเนี่ย ตอนนี้เขากำลังทำความสะอาดให้อยู่นะคะ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านตรงนี้จะเห็นวิวเขาด้วยนะคะวิวเขาเขาใหญ่ เนี่ยเราลงบันไดตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราพาลงไปดูชั้นล่างกันค่ะ ตอนนี้นกพามาอยู่ชั้นล่างนะคะ โอ้ชั้นล่างก็จะมีห้องอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย ชั้นล่างก็จะมีห้องอีกเยอะเลยนะคะ เรียกว่าใต้ถุนแล้วกันนะคะบ้านทรงไทยจะมีใต้ถุนเนาะเนี่ยมีห้องอีกเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้ามาตอนนี้เขาไม่ได้อยู่เนาะนานแล้วอะ่ะ ไม่มีคนทำความสะอาดเนื่องจากท่านไม่ว่างนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้ามาเขาก็จะมา ทำความสะอาดมา cleaning ให้นะคะวางมัดจำ cleaning ให้เลย แท้งน้ำขนาดใหญ่นะคะ1แท้ง อันนี้จะอยู่ใต้ถุนนะคะใต้ถุนตรงเมื่อกี้เราขึ้นไปดูข้างบนกลางตรงนี้อันนี้อยู่ข้างล่างนะคะก็บ้านหลังนู้นแล้วก็หลังนี้นะคะ ใต้ถุนเขาก็ทำเป็น สวยนะคะสวยอันนี้เป็นหลังบ้านนะคะ นี่ก็ทำเป็นครัวได้ค่ะเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงานะคะไม่เปี่ยวไม่เปี่ยว ติดหน้าถนนเลย อันนี้ก็จะดูมาดู บ้านหลังนี้ ใต้ถุนบ้านเนี่ยห้องรุ้งตะวันนะคะข้างบนเนี่ยคือใต้ถุนบ้านนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะคะ ห้องโล่งๆตรงนี้ทำเป็น ออฟฟิศทำเป็น คาเฟ่แต่ตรงนี้สามารถดัดแปลงมาเป็นคาเฟ่ได้เลยนะลูกค้าคะ คือเขาจัดไว้ว่ามันสามารถทำธุรกิจได้หลายๆอย่างเลยนะคะ แต่โต๊ะตัวนี้เขาไม่ได้ให้นะแจ้งไว้ก่อนนะคะอย่างอื่นให้หมดยกเว้นโต๊ะตัวนี้นะคะให้หมด ยกเว้นโต๊ะตัวนี้ เนี่ยอันนี้เป็นชั้นล่างของ ห้อง รุ้งตะวันนะคะ นี่แถมเครื่องบิน1เครื่องนะคะ เฉพาะราคาเครื่องบินอันนี้นะคะเป็นโมเดลที่ทำมาอย่างดีเลยนะคะ 200,000นะคะนะท่านเจ้าของบอกว่า อันเนี้ย200,000เลยนะคะเราให้เลยนกขอเขาไว้ให้ <laughs> แล้วเรามาดูบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านรับรองนะคะ บ้านเรือนเคียงตะวันนะคะบ้าน นี่นะคะ นี่ค่ะนะคะ เป็นตัวเนี้ยเหมาะกับทำ คาราโอเกะ <laughs> สำหรับคนชอบสาย ชอบปาร์ตี้นะคะตรงนี้เหมาะคาราโอเกะเลยนะคะ นี่ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ นี่มีห้องน้ำในตัวนะคะ
เป็นไงคะ ว้าวว้าวว้าวให้3ว้าวแล้วใช่ไหมคะรีบติดต่อแม่นกด่วนเลยนะคะที่แปลงนี้นะคะ บอกอีกเลยว่า2ไร่1งาน11ตารางวาบ้านใหญ่โตเป็นทรงไทยไม้อย่างดีนะคะอุปกรณ์ครบครันนะคะแล้วก็ มีศาลาอีกนะคะ ขายเพียงแค่ 7 ล้านโฉนดคุดแดง รวมค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ แล้วก่อนจากกันวันนี้นกขอฝากช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวย เพจที่ดินสวยราคาถูก by แม่นก ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กำลังใจนกนะคะแล้วรีบมานะคะ เข้ามาดูเห็นกับตานะคะ เข้ามาสัมผัสเองแล้วจะลองว่าว้าวว้าวจริง ๆ สามารถต่อยอดได้มาเลยค่ะ นกช่วยคิดไอเดียให้ได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ